ดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยมาตามกำหนดนัดแล้วนะคะหลังจากที่แฮชแท็กนี้ถูกคนถามมาหลายครั้งชลน่านลาออกกี่โมงอะ
อืม
แฮชแท็กนี้ก็คือมันมาจากการหาเสียงของคุณหมอชลน่านเองนะคะที่บอกว่าเพื่อไทยจะไม่ไปร่วมกับสองลุง
คือเอาจริงๆไปขึ้นเวทีดีเบตหลายที่แม้กระทั่ง เวทีใหญ่หลายๆช่องเลย
ค่ะ
คุณหมอชลน่านก็ เปล่งวาจาเอาไว้ว่ายังไงก็ไม่ร่วมกับสองลุง
ก็คือสองพรรคการเมือง
ครับ
นะคะถ้าเกิดไปร่วมลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเลยทีนี้ปรากฏว่าพอฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะมาจนถึงมีนายกคนใหม่แล้วเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วว่ารวมเสียงกันมาได้โดยมี2พรรคการเมืองก็คือพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติมารวมอยู่ด้วย
ยังไงก็ต้องรวม
ก็คือมันขัดกับที่เคยพูดเอาไว้อะ
มันไม่ตรงไง
คนก็เลยทวงสัจจะจากคุณหมอชลน่านนะคะว่าจะลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเมื่อไหร่ที่สุดวันนี้ ออกแล้วนะคะลาออกวันนี้ละค่ะได้ข้อมูลจากคุณอดิศรเพียงเกตนะคะสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยที่โพสต์คลิปใน
ครับ
Twitter นะคะยืนยันบอกว่าคุณหมอชลน่านปฏิบัติตามคำพูดคือลาออกค่ะ
นี่
พรรคเพื่อไทยตามที่ท่านได้ วันนี้จะมีอีกข่าวหนึ่งครับคือคุณ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะลาออกจากตำแหน่ง หัวหน้าพรรคเพื่อไทยตามที่ท่านได้ พูดจาปราศัยไว้กับพี่น้องประชาชน เมื่อภารกิจในการจัดตั้งรัฐบาล ประสบความสำเร็จ ส่งคุณเศรษฐาทวีสินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้เรียบร้อย คุณหมอชลน่านก็ปฏิบัติตามคำพูดกับลาออก ผมเองก็เสียดายนะครับรู้จักคุณหมอชลน่านตั้งแต่ เริ่มสมัครเป็นสสพรรคไทยรักไทยครั้งแรกเมื่อปี 2544 ผมจำได้ว่าผมเป็น คนหนึ่งที่เป็นตัวหลักในการไปปราศัยช่วย
คุณอดิศรบอกว่าคุณหมอชลน่านศรีแก้วนะคะในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้แสดงเจตจำนงขอลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคตั้งแต่ 29 สิงหาคมในที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทยแล้วนะคะแล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่การลาออกจากการเป็นสสนะเพราะสสเขตมันสำคัญตัวคุณอดิศรเองเนี่ยเป็นสสบัญชีรายชื่อแต่สสเขตอย่างคุณหมอชลน่านเนี่ยยึดโยงกับประชาชน
อืม
แต่ว่าในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพอลาออกก็ยังจะต้องทำให้คณะกรรมการบริหารพรรคณปัจจุบัน
ครับ
หลุดทั้งชุดเหมือนกัน
อืม
ดังนั้นก็เลยจะต้องมีการเลือกกรรมการบริหารพรรคใหม่ภายใน 60 วันแคนดิเดตหัวหน้าพรรคคนต่อไปยังไม่รู้จะเป็นใครเหมือนกันเร็วเกินไปที่จะพูดถึง
อืม
แม้ว่าหัวหน้าพรรค แหมคุณชลน่านจะลาออกวันนี้แล้วเขายังบอกเร็วเกินไปที่จะพูดถึงอีกนะแคนดิเดตหัวหน้าคนต่อไปจะเป็นชื่อของคุณอุ๊งอิ๊งไหมก็ยังบอกไม่ได้นะคะ
ครับ
ส่วนที่คุณทักษิณบอกเคยพูดออกไว้จะให้คุณอุ๊งอิ๊งดูแลพรรคให้คุณเศรษฐาเป็นนายกบริหารประเทศคุณอดิศรเองก็ออกตัวบอกว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวแล้วก็เสียดายคุณหมอชลน่านนะคะบอกว่าถ้าเปรียบศึกในการหาเสียงการจัดตั้งรัฐบาลเป็นสงครามเนี่ยโอ้โหคุณหมอชลน่านเนี่ยโดนธนูจนพรุนไปหมดแล้ว
ครับ
เดินมาถึงจุดนี้ได้ถือว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งมากแล้วก็ยืนยันว่าลาออกก็คือลาออกไม่ใช่ลาออกแล้วกลับมารับตำแหน่งใหม่
อันนี้ก็คือในมุมมองของคุณอดิศร
ค่ะ
แต่มุมมองของ หลายหลายส่วนแล้วกัน
อือหือ
บางคนมีการถึงขั้นเอาเรื่องราวของอดีตนายกรัฐมนตรีก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อ๋อ
เอามาเปรียบเทียบกับคุณหมอชลน่าน
ค่ะ
บอกว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยจำได้ไหมเลือกตั้งหนก่อนเนี่ย4 ปีที่แล้วเนี่ยเขาเคยพูดเอาไว้ไงว่าประชาธิปัตย์จะไม่จับมือกับใคร
อืม ค่ะ
แล้วสุดท้ายพอไปร่วมรัฐบาลจริงๆเนี่ย กับพลเอกประยุทธ์อะ
ค่ะ
ตัวคุณอภิสิทธิ์ก็ลาออกเลยแล้วไม่ใช่ลาออกจากหัวหน้าพรรคอย่างเดียวลาออกจากการเป็นสสซะด้วยซ้ำ
อืม คือเหมือนกับว่าแทบจะไม่ได้เห็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองอะไรอีกเลย
ออกหายไปเลยฮะ
มีคนแซวบอกไปเป็นนายกสมาคมทาสแมวแล้วอ่ะ
เนี่ยนะฮะคนก็มาเปรียบเทียบกันแต่เอาล่ะครับอีกท่านหนึ่งในมุมมองเรื่องนี้นะครับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันอย่างประเด็นของคุณหมอชลน่านตรงนี้เนี่ยทางคุณเศรษฐาบอกว่าเดี๋ยววันนี้ คุณหมอชลน่านจะชี้แจงเอง
ค่ะ
คุณหมอชลน่านเป็นสสหลายสมัยทำประโยชน์ให้กับพรรคเพื่อไทยมานานเป็นที่รักของทุกคนเชื่อว่าไม่ว่าจะตัดสินใจอย่างไรก็จะอยู่กับพรรคเพื่อไทยทำประโยชน์ให้กับประชาชนต่อไปส่วนใครจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแทนก็เป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรคด้วยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็นอกจากนี้คุณเศรษฐาก็มีการพูดถึงประเด็นวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอะไรรู้ไหมฮะ
ค่ะ
เรื่องครม.
<chuckles>
เศรษฐาหนึ่งหรือว่านิดหนึ่งที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์บอกโอ้โหบางเก้าอี้ดูแล้วไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่เลย
เช่น
<laughs> หลายกระทรวง
<chuckles> หลายกระทรวง
ทั้งเก้าอี้รัฐมนตรีแล้วก็เก้าอี้รัฐมนตรีช่วยด้วย
ค่ะ
เราไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะแล้วกันแต่เอาหลักๆเอากระทรวงนี้ก่อน อย่าง กลาโหม
ค่ะ
โผล่ล่าสุดเนี่ยกลายเป็นชื่อของคุณสุทินคลังแสงจากเพื่อไทยถูกไหมฮะ
อือหือ
คือกลายเป็นว่าหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยเอาคุณสุทิน มาเป็นซึ่งเป็นพลเรือนเอามาคุมทหาร
ค่ะ
มันจะเป็นการตอบโจทย์หรือเปล่าเพราะว่าดูแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการหาเสียงด้วยนโยบายอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรกองทัพเยอะแยะมากมายไปหมดเลย
อือหือ ค่ะ
ประเด็นนี้นะครับคุณผู้ชมครับคุณเศรษฐาบอกว่าคุณสุทินเนี่ยเอาจริงๆก็เป็นผู้อาวุโสเป็นสสหลายสมัยเท่าที่รู้จักก็เป็นคนที่ให้เกียรติคนจึงเชื่อว่าการประสานงานกับกองทัพ จะเป็นไปได้ด้วยดี
อืม
ส่วนตัวคุณเศรษฐาเองมองว่าก็จะมาช่วยดูตรงนี้ด้วยต้องให้แน่ใจว่าทุกๆสถาบันได้รับการดูแลได้รับการเอาใจใส่พูดคุยอย่างเหมาะสมและสมฐานะคือหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนิดหนึ่งบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีจะต้องควบกับเก้าอี้ กลาโหมถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม
มีปีนี้แหละ รอบนี้แหละอาจจะไม่ใช่
อ่า
ฟังนิดหนึ่งคุณเศรษฐานะครับ
ผมว่าท่านสุทินเองก็เป็นคนที่เป็นผู้มีอาวุโสนะครับเป็นสสหลายสมัยแล้วก็ท่าน เท่าที่ผมรู้จักท่านเป็นคนให้เกียรติคนนะครับแล้วตรงนี้ยังไงผมเชื่อว่าการประสานงานกับกองทัพก็หวังว่าจะเป็นไปได้ด้วยดี ในตัวผมเองผมก็จะไปช่วยดูตรงนี้ด้วยนะครับก็ต้องให้แน่ใจว่าทางทุกๆสถาบันได้รับการดูแลได้รับการ เอาใจใส่
วันนี้มีคนไปจี้ถามคุณอนุทินชาญวีรกูลรักษาการรองนายกรัฐมนตรีนะคะที่เดินทางเข้าประชุมที่สภาเกี่ยวกับคุณสมบัติของรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยทำเอาคุณอนุทินถูกจับภาพมาช็อตหนึ่งอะเบ้ปากเลยอะแบบ
ครับ
เบะปากเลยอะนี่
ก็เอาจริงก็ประเด็นก็เรื่องเก้าอี้อีกแล้วที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมอ่ะ
โดยเฉพาะเนี่ยตอนนี้ เบ้ปากเลยนะ
แต่เสียดายแล้วไม่มีหน้าตรงนะ
<laughs> โดนถามถึงเรื่องคุณชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยว่าที่รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยที่ถูกร้องเรียนเรื่องการเสียภาษีคุณอนุทินก็เลยคว่ำปากใส่เลยแล้วก็บอกว่าเขาตรวจสอบคุณสมบัติกันอยู่นะคะรวมไปถึงที่คุณอมรัตน์กรรมการบริหารพรรคก้าวไกลชี้ว่าน่าจะตรวจปัสสาวะรัฐมนตรีบางคนก่อนรับตำแหน่งคุณอนุทินก็เลยบอก no comment ไม่แสดงความคิดเห็นไม่ขอพูดเรื่องนี้นะคะแล้วก็คุณอนุทินบอกว่าไอ้เรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติรัฐมนตรีเนี่ยไม่ใช่เราตรวจสอบแต่เป็นสำนักเลขาธิการครม.เป็นผู้ตรวจสอบค่ะ
ไม่ตอบอ่ะ ครับนี่นะฮะเพราะประเด็นนี้คุณชาดาก็มีการเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียเหมือนกันนะ
อ่าฮะ
ที่บอกว่าคุณอมรัตน์ใช่ไหมที่บอกว่าจะให้รัฐมนตรีตรวจฉี่ก่อนรับตำแหน่งดีไหมคุณชาดาเลยเคลื่อนไหวเลยนะครับบอกว่าอ๋อไม่ต้องตรวจฉี่อย่างเดียวหรอกตรวจเลือดเลยปะล่ะ
อือฮึ ค่ะ
เอาซะแบบนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
เจ้าตัวก็มองว่าเป็นเรื่องไร้สาระนะครับไม่สนใจเรื่องเหล่านี้แล้วก็ไม่อยากตอบโต้ด้วยผมเป็นคนไม่ชอบชกใต้เข็มขัด
อืม ค่ะ ส่วนอากัปกิริยาอะไรแปลกๆที่ถูกคนไปขุดคลิปมาอะไรอย่างเงี้ย
เยอะเลยอะตอนนี้
ก็มีคำอธิบายว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องปัญหาเรื่องสุขภาพ
ครับ
นะคะ
แกก็โดนขุดหนักเหมือนกันช่วงนี้อ่ะประมาณนี้พอหอมปากหอมคอครับ